ตอนนี้มาพบกับตัว telehandler นะครับที่เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมของตัว รถตักแขนยาว เป็นอุปกรณ์ในการ กรอก เมล็ดพันธุ์พืชอาหารสัตว์ต่างๆ โดยใช้ตัวนี้ตักนะครับ แล้วก็ปล่อย จากปากด้านล่าง มีอุปกรณ์เชื่อมต่อกับชุด ไฮดรอลิก ตัวนี้ก็เป็นตัวการดึงของออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ โดยที่ใช้ telehandler ในการดึงออกมา ครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับผม เปิดข้างล่าง กรอกข้างบน ใส่ถุง ครับ ลดขั้นตอน การทำงาน ทำให้ประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ของไม่ว่าจะเป็นยุ้งฉางเป็นบริษัท กรอก เพื่อส่งออก ผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางโรงงานทุกที่ครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ